สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษมีศัพท์มาฝากนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถเสียรถชนกัน มีผู้ที่สนใจแนะนำมานะครับ มาดู 3 คำนี้ก่อนนะครับ crash crash hit hit collide collide ทั้ง 3 คำเนี่ยผมเอาความหมายที่แปลว่าชนนะครับ ชนกันหรือรถชนกันอะไรอย่างนี้นะฮะ มาให้ดูเพื่อให้คุ้นตาก่อนนะครับ ว่ามันมีความหมายในทำนองอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีความหมายอื่นด้วยนะครับ ประโยคตัวอย่างนะครับ I crashed into a sedan on Bangna Road. I crashed into a sedan on Bangna Road. ความหมายก็คือผมหรือฉันเนี่ยขับรถชนรถเก๋งนะครับซีดานนะครับเป็นรถเก๋งนะครับ บนถนนบางนานะ on Bangna Road คราวนี้มาดู crash นะครับ crashed ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ต้องเติม ed นะครับ I crashed into a sedan on Bangna Road. My car was hit on the side. My car was hit on the side. My car ก็รถของฉันนะครับ ถูกชนนะ was hit on the side ก็คือที่ด้านข้าง ทีนี้ด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างซ้ายหรือขวา left or right นะครับ left or right ก็ตอบไปนะครับ ส่วนประโยคด้านล่างนั้นก็จะเป็นการชนที่ถูกชนด้านหลังนะครับ I was hit by a car behind me นะครับ I was hit by a car behind me. I saw a truck hit a pickup truck on the expressway going to Phahonyothin Road. I saw a truck hit a pickup truck on the expressway going to Phahonyothin Road. หมายความว่าผมเนี่ยเห็นรถบรรทุกชน รถกระบะ บนทางด่วน ขาที่จะไปพหลโยธิน สังเกตดู I saw นะครับ I saw แปลว่า คือฉันเห็นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว รถบรรทุกทั่วไปก็พูดว่า a truck นะครับ a truck แต่ถ้าเป็นรถกระบะก็จะเป็น pickup truck.
Several cars collided on the way to Bangkok. Several cars collided on the way to Bangkok. ก็คือรถชนกันหลายคันนะครับ several ก็คือเยอะหลายคัน ตรงขาเข้ากรุงเทพ ตรงขาเข้ากรุงเทพ อาจจะเป็นตรงทางด่วนบางนาขาเข้ากรุงเทพอะไรอย่างนี้นะฮะ ยกตัวอย่างเป็นประโยคตัวอย่าง ก็จะเห็นว่าในประโยคมีคำว่า collide collide นะครับ ที่แปลว่าชนนะครับ The broken car is parked on the left. The broken car is parked on the left. หมายความว่ารถเสียเนี่ยจอดอยู่ด้านซ้ายนะครับ Broken car นะครับ หมายถึงว่ารถเสียใช้งานไม่ได้นะครับ Is parked is parked ก็คือจอดไว้แล้ว on the left ก็คือด้านซ้าย ด้านซ้ายของถนนนะครับ The road was closed for repairs. The road was closed for repairs. หมายความว่าถนนเนี่ยถูกปิดเพื่อซ่อมแซมนะครับ repair repairs มี s ก็คือซ่อมแซมหลายจุดนะครับ The road was closed to repair. There was a mob blocking the road in front of us. There was a mob blocking the road in front of us. หมายความว่ามีม็อบเนี่ยปิดถนนนะอยู่ข้างหน้าเรานะครับ คืออาจจะเห็นแล้วแหละ แล้วก็คุยกับเพื่อนในรถนะครับทำนองนี้ There was a mob blocking the road in front of. In front of แปลว่าอยู่ข้างหน้านะครับ หรือข้างหน้า us ก็คือข้างหน้าพวกเรา The road is still under repair. The road is still under repair. หมายความว่าถนนเนี่ยกำลังซ่อมอยู่นะครับ ยังใช้งานไม่ได้คำว่า still still ก็แปลว่ายังคงนะครับ under ก็คือภายใต้ repair การซ่อมนะ The road is still under repair ก็คือถนนเนี่ยยังคงอยู่ภายใต้การซ่อมนั่นเอง ถ้าแปลแบบตรงๆเลยนะครับ The farmer mob closes the road. The farmer mob closes the road. คือม็อบชาวนาเนี่ยปิดถนน อันนี้เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ เป็น simple tense สังเกตดู closes นะครับ The farmer mob closes the road นะครับ The truck mob closes the road 1 kilometer long. ประโยคเมื่อกี้เป็น farmer นะครับ farmer mob อันนี้ก็เป็น the truck mob ก็คือม็อบรถบรรทุกนะครับ closes ปิดถนน the road 1 kilometer 1 กิโลเมตรนะครับ ความยาว ซึ่งอันนี้ผมก็สมมุติให้เห็นภาพขึ้นมา บางทีของจริงอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ การออกเสียงคำว่า kilometer อันนี้คนไทยก็ออกเสียงไม่ค่อยจะถูก The farmer mobs are on their way to Bangkok. The roads are closed. The farmer mobs are on their way to Bangkok. The roads are closed. หมายความว่าม็อบ อันนี้เป็นม็อบชาวนาแล้วกำลังเดินทางนะครับ on their way กำลังเดินทางคือพวกเขาเนี่ยกำลังไปกรุงเทพ คราวนี้ช่วงที่เดินทางเนี่ยเขาเดินบนถนน เพราะฉะนั้นถนนก็จะถูกปิดไปโดยปริยายก็คือ the roads are closed นะครับ ม็อบชาวนากำลังเดินทางเข้ากทม ถนนถูกปิดหมด อันนี้ก็เป็นความหมายของประโยคนี้นะครับ ซึ่งเราก็เอาไปดัดแปลงใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนทีเดียวก็ดูเหตุการณ์ด้วย อันนี้ก็เป็นม็อบฟาร์มไก่นะครับ The chicken farm mob protests in front of the government house. The chicken farm mob protests สังเกตดู protests นะครับ การออกเสียงก็เหมือนมี s 2 ตัวและมี t อยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่า the chicken farm มีคำว่า the นะฮะ the chicken farm ก็เป็นเอกพจน์นะครับ in front of the government house ก็คือประท้วงอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นม็อบอีกประเภทหนึ่งนะฮะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็มีทั้งชาวนาชาวสวนทั้งเจ้าของฟาร์มอะไรเงี้ย เวลามีปัญหาเดือดร้อน ก็จะต้องมาร้องเรียนหรือมาแจ้งให้รัฐบาลทราบว่าขณะนี้ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็จึงต้องมาบอกกล่าว My car broke down in the Shell gas station. My car broke down in the Shell gas station. ความหมายก็คือรถของผมเนี่ยเสียนะ broke down broke ก็ที่แปลว่าแตกหรือพังนั่นแหละครับนะรถพังนะ แล้วก็จอดอยู่ใน Shell gas station จอดอยู่ในปั๊ม Shell นะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายซึ่ง ผมก็พยายามหาตัวอย่างมานะครับ เพื่อเอามาให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ฝึกพูดหรือได้ ทดลองนะฮะ ออกเสียงดูนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ การออกเสียงเนี่ยก็พยายามที่จะออกให้ ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา แต่ก็คงไม่เหมือนทีเดียวนะครับ เพราะว่า ลิ้นของเรามันก็ยังเป็นลิ้นคนไทยอยู่นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมมาตลอดนะครับ สำหรับท่านใดที่ เพิ่งเข้ามาชมก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ